กล่าวถึงเรื่องราวละทิมข้าวส่อมสารทิมกะร้อยควาดกะร้อยทิมข้าวส่อมสารทิมกันมานานโบราณนานโก ทิมกะร้อยควาดกะร้อยโบราณนานโกทิมกันมากนาคลังยาคลังโป
ทิมกะร้อย
ควาดกะร้อยกลังยากลังโปวันนี้ทิมโจให้โบเด็กแล
ทิมกะร้อยควัดกะร้อย
ให้โบเด็กแลทีมไม่ ทีมแล้วเมียมนบางคนทิมเจ ทิมกะร้อยควาดกะร้อยบางคนทิมเจไม่ก้าววุ้งแหน่ทิมเจวัวซาก
ทิม
กะร้อยควาดกะร้อยทิมเจวัวซาก กลอกไม่พึงเจาะละทีมเหาะบามาก
ทิมกะร้อยควัดกะร้อยทิมเหาะบามา
ทิมดังภาคภาคกลอกซากอย่างไม่
ทิมกะร้อยควัดกะร้อย
กลอกซากอย่างไม่ซากนี้มันเท้าตั้งยาวตั้งย้อย
ทิมกะร้อยควัดกะร้อย
ตั้งยาวตั้งย้อย รู้ ไหม ไม่รู้ไม่ไรข้างในเป็นรู
ทิมกะร้อย
ควัดกะร้อยข้างในเป็นรูเมื่อตดมันแข็งละพอเองมันงู
ทิมกะร้อยควัดกะร้อยบ่แห้งมันหู
ลองทิมเข้าดูละตัวกูตัวอ่อน
ทิม
กะร้อยควัดกะร้อยตัวกูตัวอ่อนว่างได้สักแหลงหนังแข็งหนังร้อน
ทิมกะร้อยควัดกะร้อยหนังแข็งหนังร้อน
เด็กนอนเสียก่อนทิมตอนหัวคำทิมกะร้อยควัดกะร้อยทิมตอนหัวคำ กลอกนี้หมายว่าซากอากำจำ
ทิมกะร้อย
ควัดกะร้อยซากอากำจำตั้งทิมตั้งยำออกรำมากจัง
ทิม
กะร้อยควัดกะร้อยออกรำมากจังเดือนซ้ำทิมเมาละทิมควาวโตนาง
ทิมกะร้อย
ควาดกะร้อยทิมควาวโตนั่งนึกถึงความลังเมื่อคลังบ่าวสาว
ทิม
กะร้อยควัดกะร้อยเมื่อกลังบ่าวสาว ทิมกันมือแตกละมือแตกน้ำขาวทิมกะร้อยควัดกะร้อยมือแตกน้ำขาวนี่แหละเรื่องราวของคนโบราณ
ทิมกะร้อยควัดกะร้อยของคนโบราณ
นี่แหละเรื่องราว
ของคนโบราณ
นี่แหละเรื่องราว
ของคน
โบราณ